สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับเป็นช่องที่รวบรวมเอาข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬานำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมนะครับก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวต่างๆนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าว อี พี นี้มาว่ากันเรื่องราวของวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับตามคาดท่านผู้ชมสาวไทยของเราทุบสโลวีเนียแหลกฮะสามต่อศูนย์เซตท่านผู้ชมครับแม่ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้หลายคนนี่ถึงขั้นตบมือได้ออกมาชื่นชมสาวไทยของเราถึงแม้ว่าสภาพร่างกายจะไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับตัวผู้เล่นหลายคนแต่ก็ยังคงละเอียดวันนี้ต้องใช้คำว่าละเอียดยิบนะครับนะละเอียดทั้งโค้ชแล้วก็ตัวผู้เล่นเลยนะฮะโค้ชด่วนนี่แม่แต้มเดียวแกก็เอานะฮะท่านผู้ชมชวนออกข้างสนามอยู่เรื่อยนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนสาวไทยของเราเองนะครับพลาดกันน้อยมากโดยเฉพาะจุดอ่อนของเราในเรื่องของลูกเสิร์ฟพลาดวันนี้เชื่อไหมสามเซตเนี่ยเราเสิร์ฟพลาดเพียงแค่สามครั้งเฮ้ยนี่แหละครับคือการพัฒนานี่หรือครับคือความสุดยอดของสาวไทยถ้าจะละเอียดก็เอาได้นะครับนี่คือคลาสระดับโลกนะครับของสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับหลายคนถามนะครับบอกว่าพี่เชฟครับชนะสโลวีเนียแล้วเนี่ย ranking เราจะขยับไหมไม่ขยับครับแต่เราบวกได้นะฮะท่านผู้ชมครับนะเราบวกได้ ห้าจุดหนึ่งสาม คะแนนนะครับบวกกับของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือ สองร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนก็จะเป็น สองร้อยสิบสี่ คะแนนแหละครับท่านผู้ชมเจอกับทีมที่มีอันดับ ranking ต่ำกว่าเราก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าได้มากสุดแล้วนะนะครับบวก ห้าจุดหนึ่งสาม เนี่ยถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแหละครับท่านผู้ชมทำให้สาวไทยของเรามีแต้มตุนนะครับตั้ง สองร้อยสิบสี่จุดแปดสี่ แต้มนี่ก็ถือว่าเราได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับโค้ชด่วนเองจัดทัพลงมาดวลกันกับสาวสโลวีเนียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาตัวหลักลงมานะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเพื่อไม่ให้นักกีฬานั้นกรอบมากนักต้องใช้คำนี้แหละเพราะว่านักกีฬาเองนะครับมาเล่นในนัดที่ห้านี่เริ่มกรอบเริ่มที่จะมีอาการล้าให้เห็นนะฮะท่านผู้ชมสังเกตได้ในเรื่องของการขยับตัวซึ่งอาจจะดูคึกคักน้อยลงไปกว่าในนัดที่เจอกับโปแลนด์แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับสถิติเองเนี่ยโอ้โหน่าทึ่งมากท่านผู้ชมครับซึ่งสถิติหลังเกมในการพบกันกับสโลวีเนียเนี่ยมันฟ้องคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทีมชาติสโลวีเนียเนี่ยนะครับพวกเธอโดดเด่นในเรื่องของการบล็อกท่านผู้ชมแข่งกับทีมใหญ่ทีมเล็กเนี่ยนะครับจะบล็อกได้สิบบล็อกขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของสาวสโลวีเนียในการพบกันกับสาวไทยและเป็นครั้งแรกที่สโลวีเนียเองบล็อกไม่ถึงสิบบล็อกนะฮะท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าต้านทานความแข็งแกร่งสาวไทยของเราเอาไม่ไหวจริงๆนะครับตามภาพนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าเราเองจะโจมตีค่อนข้างเยอะกว่าแต่จำนวนการบล็อกเนี่ยเราน้อยกว่าแต่บล็อกของ ทางฝั่งสโลวีเนียเนี่ยได้เพียงแค่เจ็ดบล็อกแต่เพียงเท่านั้นนี่คือประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมที่ต้องจารึกเอาไว้นะครับรวมถึงข้อผิดพลาดนะครับที่คู่แข่งอย่างสโลวีเนียทำให้เราเนี่ยมากถึงยี่สิบสองแต้มโอ้โหต้องบอกว่าหนักหน่วงจริงสำหรับสโลวีเนียเองนะครับ สตีเซียกคอนเนลุกเองพูดไม่เกินจริงครับสำหรับสาวโปแลนด์เคยเตือนแล้วนะครับในการพบกันกับสาวไทยนี่เธอออกมาพูดเองเลยนะครับถึงขั้นสติหลุดนะครับสาวไทยนี่ทำโปแลนด์สติหลุดมาแล้วครั้งนี้เองสาวไทยก็ทำสโลวีเนียสติหลุดเหมือนกันผมเชื่อว่าเห็นกันทั้งโลกแล้วครับเพราะว่าในเซตที่สามนี่หลุดเหวอไปเลยนะครับสำหรับสโลวีเนียท่านผู้ชมครับเหลือจะเชื่อจริงๆนะสาวไทยของเรานี่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็เอามาแชร์กันได้นะครับผมเชื่อว่าสนุกจริงสำหรับเกมนี้เองนะครับสาวไทยของเรานี่ทำค่อนข้างได้เหนือกว่าเหมือนสายภาพซ้ำแหละฮะท่านผู้ชมครับเพราะเนี่ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ยสกอร์เนี่ยมันจะมาอยู่ที่เก้าต่อเก้าเนี่ยเสมอกันอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นมันก็จะสูสีสูสีนะครับจนไปถึงท้ายเซตเนี่ยเราปาดหน้าแซงเข้าป้ายเลย <laughs> สาวไทยของเราวันนี้แสบจริงๆนะฮะท่านผู้ชมก็บอกว่าทางฝั่งของสโลวาเนียถึงแม้ว่าจะสูงใหญ่กว่านะครับแต่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่เรานี่แก้ทางได้ดีด้วยประสบการณ์ที่ดีกว่านะครับและอันดับ ranking ที่ดีกว่าไทยเราอันดับที่สิบสามของโลกนะครับส่วนสโลวีเนียนะครับอันดับที่ยี่สิบแปดของโลกนะฮะท่านผู้ชมก็ห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไปดูผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดกันหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างในเกมนี้นะครับตามภาพนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สองสาวนี่ ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะทั้งอัจฉรพรคงยศแล้วก็วิภาวีสีทองเนี่ยท่านผู้ชมครับสังเกตดูตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเบอร์หนึ่งวันนี้เองเนี่ยคนที่ทำแต้มสูงสุดของทีมต้องบอกว่าเฮ้ยคะแนนเนี่ย เท่ากันแต่มันจะไปต่างกันตรงที่อ่า attack point นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นทางวิภาวีทำได้ดีกว่านะครับเป็นเบอร์หนึ่งของทีมนะครับทำไปสิบสี่แต้มซึ่งเท่ากันกับอัชราพรคือสิบสี่แต้ม หรือจะเชื่อเหมือนกันนะครับสำหรับน้องชัชออนมกศรีนะครับ ร่างกายเนี่ยไม่ฟิตเลยนะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่มีอาการเหนื่อยล้าหลายคนคงเห็นนะครับในคลิปที่ผมทำไปให้ดูใน อี พี ก่อนแต่เธอนะครับ ทำแต้มในช่วงท้ายเกมนี่เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับติดอันดับสามของทีมก็คือทำไปสิบสามแต้มซึ่งห่างเพียงแค่แต้มเดียวแม้ถ้าลงเต็มเกมผมว่าชัชออนยังไงก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะแต่พอเธอลงมาในเซตที่สองนี่ก็เซตแรกนี่วิภาวีทำไปค่อนข้างเยอะนะฮะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าสาวไทยของเรายังคงน่ากลัวสำหรับตัวหัวเสาไม่มีชัชออนก็ยังมีวิภาวีนะฮะท่านผู้ชมครับที่ยังคงไร้กาดกันอยู่นะฮะส่วนรายอื่นๆนะครับตัวบอลเร็วของเราอย่างน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งก็ห้าแต้มนะครับน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขก็ห้าแต้มครับพรพันธ์หนึ่งแต้มนะครับน้องบีมหนึ่งแต้มก็ถือว่า แม่ตอนนี้เองเนี่ยสาวไทยของเรามีความมั่นใจมากส่วนทางฝั่งของสโลวีเนียนะครับเป็นมิจานะครับที่ทำแต้มสูงสุดนะทำไปสิบเก้าแต้มนะครับแต่ทำเสียเนี่ยไปยี่สิบโอ้โหเสิร์ฟเสียเยอะมากท่านผู้ชมครับสำหรับทางฝั่งของมิจานะครับแม่เล่นเอาผมเดาทางถูกอะขนาดไลฟ์สดอยู่อะเสียแน่เสียแน่เสียจริงๆอะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนกันหน่อยนะครับทำทีมชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับท่านจะออกมาพูดถึงคู่แข่งอย่างไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับในช่วงต้นๆเนี่ยเราเล่นกับเขาค่อนข้างยากเพราะว่าในเรื่องของการรุกของเขาค่อนข้างหนักนะครับรวมถึงสโลวาเนียเองวันนี้มีข้อผิดพลาดมากกว่าเราในเรื่องของการเล่นนะครับส่วนเราเองเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับนักกีฬาและก็ทีมงานทุกคนในเรื่องของการทำงานนะครับตามแผนที่เราประชุมกันมาและก็วางไว้และก็เล่นได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับก็ยังมีบางจุดบางช่วงที่ยังแกว่งนิดหน่อยนะครับก็ต้องนำไปแก้ไขในแมตช์พรุ่งนี้ด้วยครับผม
กับเกาหลีใต้มองไงคะกดดันไหมคะ
ก็จริงๆเนี่ยเราเจอเขาบ่อยนะครับแต่เขาก็พัฒนาขึ้นรูปแบบเกมเขาดีขึ้นวันนี้เองก็น่าเสียดายนะครับเขาเล่นเองเนี่ยเขาก็น่าจะชนะนะครับแต่เขาคงมีกำลังใจมากขึ้นแต่ตัวเราเองเนี่ยเราต้องรักษาเกมของเราไว้ในเรื่องของการเล่นในรูปแบบอย่างนี้ให้มั่นคงมากกว่าเดิมเพื่อจะเล่นให้เขาในวันพรุ่งนี้ครับผม
นี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแล้วก็วันนี้เองเขี้ยวมากครับโค้ชครับโอ้โหหนึ่งแต้มนี่เรียกออกข้างสนามเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความสุดยอดของสาวไทยของเราอีกหนึ่งนัดนะครับในการถล่มใส่ทีมยุโรปนะครับอย่างสโลวีเนียขาดลอยสามต่อศูนย์เซตนะครับท่านผู้ชม อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ